สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกดค่ะ
น้องกาย
กลับมาอีกครั้งนะคะกับคุณยายแกนนี่ฮะ
คุณยายแกนี่ EP3 ค่ะ
หลังจากได้รับคำเรียกร้องนะฮะแล้วได้รับผลตอบรับที่ดีมากวันนี้เขาเรียกร้องกันมา
ใช่
ให้ทำ EP 3สักทีโดยที่ EP 3นี่สนุกกว่าเคยค่ะมันมีอะไรบ้างนะฮะแม่แอนค่ะ
ใช่ค่ะโดย คุณยายนะคะจะมีนี่ไม้เท้ากายสิทธิ์สามารถเสกทุกสิ่งทุกอย่างได้
<laughs> นอกจากนี้นะฮะนอกจากมีคุณยายมีคุณตาด้วยโดยวันนี้นะคะเด็กๆทั้งสองคนนะคะต้องช่วยกันหากล่องนมโฟร์โมสต์รสช็อกโกแลตสูตรใหม่เนี่ยทั้งหมด4กล่องนะที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งนมโฟร์โมสต์รสช็อกโกแลตสูตรใหม่เนี่ยนะคะก็อร่อยเข้มข้นเพราะว่าทำมาจากโกโก้แท้ค่ะ
และยังเพิ่มสารอาหารสูงด้วยโอเมก้า 369 วิตามิน B12 สูงขึ้น 4 เท่า แคลเซียมสูง สารอาหารที่เพิ่มขึ้นเนี่ยช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสมองและร่างกาย
รู้กติกากันครบแล้วนะวันนี้ต้องตามหาให้ครบนะโอเคไหมอ่ะก่อนอื่นส่งนมมาก่อน
ค่ะ
มาเดี๋ยวจะเสกให้มันหายไป
โอ้มาแล้วเครื่องจงหายไป หายไปจริงๆด้วยโอ้ สนุกแน่ละงานนี้
ยอดเลย เดี๋ยวเด็กๆรอตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปเล่นเริ่มเล่นกันเลย ตรงนี้นะคะในบ้านในบนโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะมีจุดฮิว1จุดด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเด็กๆเมื่อทำภารกิจ ติดขัดอะไรให้กลับมาที่จุดฮิวนะฮะอาจจะมีตัวช่วยก็ได้
เดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าค่ะ ไปต่อค่ะเดี๋ยวหาห้องนี้ก่อนเพราะว่าตรงนั้น
ตกใจหมดเลย เดี๋ยว หาต่อดีกว่าค่ะ
ห้องนี้ต้องมีบ้างนะ ไม่ใช่
คือไม่มีนมเข้าไมโครเวฟใช่ไหม
ใช่ มี ใจหมดเลยเมื่อกี้พ่อ ไม่มี
ไม่มีแน่นอนห้องนี้ก็เหมือนจะไม่มีเหมือนกัน ไม่มี ไม่มี เปลี่ยนห้องไหมขึ้นไปชั้น2ดีกว่าค่ะ ตัวนี้เปิดเลย และไม่มีอะไร
เจอแล้วกายปีนนี่ เย้เจอแล้วสุดยอดไปเลยกายเดี๋ยวเราไปหากล่องที่สองกันเลยดีกว่าไป ต้องกลับไปจุดนี้นะคะ อย่าเปิดเข้ามาอีกรอบ ไอ้บ้า เปิด ก็เปิดอยู่แล้ว หลังกระเป๋า
เคี้ยว บ่มี ไม่มี
ไม่มีหรอก อยู่ข้างนอกแน่เลย
อยู่ตรงนี้แน่ ที่ไหน เฮ้ยเจอแล้ว
อ้าวเหรอหยิบขึ้นมาเลย
แกเจอกล่องที่สองแล้ว
จริงเหรอโอ้
นี่อยู่ใต้โซฟา
ย สุดยอดไปเลยกายมาแฮกกันหน่อย ไปหากล่องต่อไปดีกว่าไป เจอแล้ว
คุณยายเหนื่อย น่ากลัวเหลือเกิน
ตกใจหมดเลยออกมาเจอคุณตาอันยายแกนี่อยู่ข้างหน้าเลย
แต่มันอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เดี๋ยวลองหาตรงนี้อีกสักทีไหมเผื่อเมื่อกี้ยังดูไม่ครบ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเจ๊
ไหนอ่ะ
นี่ไงกล่องนมโฟม
โอ้จริงด้วยนี่ใกล้ ฉันลาแค่นี้ไปดีกว่า
เฮ้ยเจอกล่องที่สามแล้ว เอ๊ะแต่นี้กล่องอะไร
เอามาสิ
เปิดดูสิ
เงินคุณตาที่เมมจากคุณยาย
เงินคุณตาที่แหม่มจากคุณยาย โอ้ยจิกมาอีกตัว
คุณตานี่นะคุณตา
ไปเราเอากลับบ้านกันไป
ไป ตอนนี้เราเจอกล่องที่3แล้วนะคะเดี๋ยวกล่องต่อไปน่ะ อยู่ที่ไหนนะ
แกไม่มีวันเจอกล่องสุดท้ายหรอกเพราะกล่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันชนะเราหนีกันไปเลยดีกว่า
ยังหนีนะ
อยู่ตรงนี้
แกมาไม่ได้หรอกคุณยายรออะไรเราเสกสิ
ไปไม่ได้แล้ว
แกเจอกำแพงอันนี้ไปแกมาไม่ได้หรอกไปเถอะ
เจ๊แย่แล้วคุณตาคุณยายหนีไปแล้วอ่ะเจ๊ทำยังไงอ่ะ
งั้นเราต้องช่วยกันยกกำแพงสิกายมา หนักจังเลยอ่ะ
ออกสักที หนัก ถ้าเป็นแบบนี้เราคงไม่มีวันชนะภารกิจในวันนี้แน่นอน
เฮ้ยกาย
อะไร
ลืมไปแล้วเหรอที่นี่มันมีจุดฮิวนี่
จริงด้วย
ไปดีกว่า นี่ไงจุดฮิว
แล้วจุดฮิวมันทำงานยังไงเจ๊
นี่ไงมี iPad อยู่เดี๋ยวเราลอง
ลองเปิดดู
ที่จุดฮิวตรงนี้นะ มีนมโฟร์โมสต์รสช็อกโกแลตสูตรใหม่ ที่รสชาติอร่อยดื่มง่าย <laughs> และที่สำคัญนะ ยังมีประโยชน์และมีสารอาหารมากมาย อย่างโอเมก้า 369 วิตามิน B12 ที่สูงขึ้นถึง 4 เท่า ไม่เท่านั้นนะ ยังมีแคลเซียมสูง ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองอีกด้วย <laughs>
กายงั้นเดี๋ยวเรามาดื่มนมโฟร์โมสกันเถอะ อร่อยเข้มข้น หอมโกโก้มากเลย เยี่ยม ดื่มนมโฟร์โมสหมดแล้วรู้สึกสดชื่นมีพลังจังเลย
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อนะเจ๊
ไปกันดีกว่า กายพร้อมนะ
ฮะ
ไป
เฮ้ย โอ้ย เย้
แล้วเราจะเอายังไงกับกล่องนมที่4ดีอะกาย
อ๋อใจรู้แล้ว ใช้ได้ไหมเจ๊
ได้เลย
หมายถึงแผ่นใช้ได้
โหไม่อยากใช้ได้เนี่ย แต่ก็โอเคนะ
ของก็อร่อยจริงนะ
อร่อยดีแถมมีประโยชน์มากด้วยนะ
เฮ้ย
เอากล่องนมอันที่สี่มา
แกมากันได้ยังไงแกมาได้ยังไง
เอากล่องนมอันที่สี่มา
ไม่ให้แกหรอก
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
อันนี้กล่องอะไรวะ
เฮ้ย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 
ไหนเอามาดูดิ
อย่านะอย่านะ
อันนี้มันคือ
เอ้ยอย่า
กล่องอะไร
ให้นะยอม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 
อย่า
ไม่ต้องรู้หรอกไม่ต้องรู้หรอก
แล้ว ให้มันได้ง่ายๆทำไมเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอกกล่องนั้นน่ะ
ให้ง่ายๆอย่างนั้นเอามาดูดิ เงินที่เม้มจากคุณยายน้อยเนี่ย
ไปก่อนนะ
วันนี้
เย้
เย้เราชนะแล้วกันไหม สุดยอดเลยเย้
เย
หวังว่าทุกคนคงสนุกกับคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณโฟร์โมสรสช็อกโกแลตสูตรใหม่นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย